ห้าพันสี่นะครับเมื่อวานเนี่ยนะครับเมื่อวานขายกันห้าพันสี่ ห้าพันสี่ส่วนต่างประมาณเมื่อวานคิดว่าประมาณไม่กี่ร้อยบาทนะครับไม่กี่ร้อยบาท
โอ้โห
อืม
นะครับ
ครับ
ก็ทำให้ชาวนาเนี่ยรวมตัวกันอีกครั้งนะครับชาวนาภาคกลางครับชาวนา
แสดงว่ามันก็ลงต่ำกว่าราคาอ้างอิงไปอีก
แต่ก็คนที่ราคาอ้างอิงเนี่ยมันไม่ได้ผลเท่าที่ควรเพราะว่าการเปิดจุดรับซื้อนะครับการเปิดจุดรับซื้อไม่มีไม่มีโรงสีทำด้วย นะครับเมื่อ เปิดจุดรับซื้อต้องมีเจ้าที่ไปนั่งแต่ถามเจ้าหน้าที่ไม่มีไปนั่งสักคนหนึ่งโรงสีก็รับไม่ได้
ครับ อืม
โรงสี
อืม
ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเจ้าที่ไปรับนั่งอยู่นะครับว่าเมื่อผมประชุมนะครับเมื่อวันศุกร์ที่แล้วก็แต่วันนั้นก็ได้ถกเถียงกันพอสมควรเจ้าหน้าที่อคสหรือว่าการค้าภายในพาณิชย์จังหวัดนะครับ
ครับ
เราก็
ครับ
บอกว่าคุณต้องไปนั่งหรือไม่นั่นคุณแต่งตั้งข้าราชการตรงไหนก็ได้นะครับที่จะไปที่จะไป นั่งเป็นประธานหรือว่าคอยดู
ครับ
ว่าเกษตรกรเนี่ยได้รับความเป็นธรรมไหม นะครับเราขอแค่นั้นนะครับ ให้เกษตรกรอยู่ได้นะครับให้เกษตรกรอยู่ได้นะวันนี้เมื่อเกษตรกรอยู่ไม่ได้รัฐบาลก็อยู่ไม่ได้
ค่ะ
ครับ
เชื่อเลย
อ่า
ครับว่าชาวนาคงจะลุกมาสู้กันมากกว่านี้
เพราะฉะนั้นนอกจากเรื่องของการให้ยกเลิกประกันรายได้กลับมารับจำนำแต่ว่าถ้าเกิดจะใช้ประกันรายได้อยู่เนี่ยอย่างน้อยขอให้ต้องได้รับความร่วมมือจากโรงสีหน่อยเถอะ
ใช่ใช่ใช่
ที่จะเปิดจุดรับซื้อแล้วก็รับซื้อข้าวจากชาวนามาด้วยเนี่ยนะฮะ
แต่ มาเนี่ยได้คุยกับทางโรงสีแล้วถามว่าให้ให้ทางโรงสีรับแต่ไม่สั่งแปรสภาพข้าว
ครับ
ไม่สั่งแปรสภาพข้าวนะโรงสีจะรับได้ยังไง
อืม
ชาวนาเนี่ยเก็บกันวันหนึ่งหลายๆหมื่นตันแต่โรงสีเนี่ยรับไปแล้วแค่วันเดียวก็เต็มแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่านะครับวันนี้ขอบคุณคุณขวัญชัยมากนะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่า
ยังคงปักหลักกันอยู่ที่ราบ สิบเอ็ด รอยื่นหนังสือกับนายกรัฐมนตรีที่กำลังประชุมครม.อยู่นะดูเหมือนว่าปัญหาเรื่องข้าวเนี่ยยังคงจะต้องแก้กันต่อไป
ครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีมติออกมาเรื่องของการปรับเกณฑ์รับซื้อรับประกันราคาข้าวแล้วก็ตามยังมีมาตรการที่จะไปแทรกแซงด้วย ก็ยังไม่พึงพอใจต่อพี่น้องเกษตรกรนะ
แต่ราคาอ้างอิงที่ปรับเนี่ยต้องยอมรับว่ามันปรับไม่ทันกับราคาข้าวที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะฮะคือขายวันนี้
ค่ะ
ห้าพัน แต่ว่าราคาที่ทำมีการทำสัญญาเอาไว้กับทางธกสเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเนี่ยแน่นอนมันก็เกิดส่วนต่างอีกแล้วปรากฏว่ามันก็จะทำให้ เป็นเงินที่เกษตรกรเนี่ยไม่ได้รับเงินชดเชยเต็มๆตามที่ควรจะได้ตามราคาประกันซึ่งปลายทางคือ หนึ่งหมื่น ใช่ไหมฮะแต่พอไปดูสัดส่วนแล้วเนี่ยอ้างอิง
ค่ะ
เจ็ดพัน ส่วนต่างตรงนี้ สองพัน เอาหลักเขาได้มาแต่พอขายจริงๆกลับได้แค่ ห้าพัน หายไปอีก สองพัน
อืม
ก็ขาดทุนอยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่เพียงพอ
เขาก็เลยอยากจะให้เป็น แบบวิธีเดิมนะแบบที่จะมีการจำนำแต่ว่านายกรัฐมนตรียังไงยังไงก็คงยืนยันว่าวิธีนี้แหละเป็นวิธีที่เหมาะสมแล้วนะคะ
ครับ
เป็นการทำให้ราคาของข้าวนั้นเป็นไปตามกลไกนะคะไม่ได้มีการปั่นด้วยทางด้านภาคเอกชนและขณะเดียวกันเนี่ยรัฐบาลก็ไม่ต้องใช้เงินอุดหนุนเยอะเหมือนการจำนำที่ผ่านมาด้วย
อาจารย์นิพนธ์ พัวพงศกรเนี่ยนะครับประธาน ที ดี อาร์ ไอ ก็บอกนะครับว่าการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดคือจะทำยังไงที่จะให้ราคาที่เขาขายจริงๆเนี่ยกับราคาอ้างอิงเนี่ยมันเท่ากันให้ได้แน่นอนถ้าเกิดมันเท่ากันปุ๊บส่วนชดเชยที่เขาได้รับมาก็จะเพิ่มขึ้นเท่ากับเงินประกันเพราะฉะนั้นคุณก็จะไม่ขาดทุนแน่นอนแถมได้กำไรอีกต่างหากแต่การทำให้ราคาสองตัวเนี่ยมันเท่ากันมันไม่ง่าย
อืม
คือจะต้องมีการบังคับเลยละครับว่าคุณขายสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าคุณต้องไปใช้สิทธิ์ตามราคาอ้างอิงที่คุณกำหนดเอาไว้และก็ได้รับเงินชดเชยมาในสัปดาห์หน้าเลยถ้าแบบนี้โอเคไม่ขาดทุน
ค่ะ หรือว่าถ้าให้ดีจริงๆเนี่ยสุดท้ายเนี่ยประกาศราคาอ้างอิงวันต่อวันไปเลยแต่รัฐบาลอาจจะต้องทำงานหนักหน่อยเหนื่อยหน่อยแต่เชื่อว่าปัญหาที่จะตามมากับทางด้านเกษตรกรเนี่ยเขาอาจจะลดน้อยลงจะมีความพึงพอใจมากขึ้นก็ต้องเป็นการบ้านให้ทางด้านรัฐบาลนั้นไปคิดกันต่อไปนะคะ
ครับ อืม อ่ะ ครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของชั่วโมงธุรกิจแล้วนะคะเราสองคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ